สวัสดีครับแฟนสิงห์บลูทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ บลูอินไซด์ ช่องข่าวเชลซีที่อัปเดตไวที่สุด ที่นี่เราจะพาคุณไปเจาะทุกมุมของสโมสรเชลซี ทั้งข่าวด่วน บทวิเคราะห์ และดราม่าหลังเกมแบบเข้มข้นทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดสมัครสมาชิกกันไว้ด้วยนะครับ
แฟนเชลซีต้องรู้ นาทีนี้แจ็คสันไม่ใช่แค่ฟอร์มตก แต่กำลังถูก ห้า ยักษ์ใหญ่รุมฉก ขณะเดียวกัน อีกฝั่งหนึ่ง ดีแลปหายเจ็บกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบ นี่คือสัญญาณเตือนครั้งใหญ่ของสิงห์บลูส์ ถ้าพลาดเกมนี้ อนาคตอาจเปลี่ยนทั้งทีม สวัสดีครับแฟนบอลสิงโตน้ำเงินครามเชลซีทุกท่าน วันนี้เรามีข่าวดีที่น่าจะทำให้หัวใจของชาวเดอะบลูส์พองโตกันทั่วหน้า ก่อนเกมสำคัญที่กำลังจะมาถึงในวันเสาร์นี้ครับ ท่ามกลางมรสุมอาการบาดเจ็บที่ถาโถมเข้าใส่ทีมและตลอดทั้งฤดูกาล ล่าสุดเราได้รับสัญญาณบวกชิ้นสำคัญ ที่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนให้กับแนวรุกของเอนโซมาเรสกาในการเปิดบ้านรับมือสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่า ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงกองหน้าดาวรุ่งที่ทุกคนกำลังจับตามองอย่างเลียม ดีแลปที่ล่าสุดมีภาพหลุดออกมาจากสนามซ้อมคอปแฮมว่า เขากลับมาแล้ว และไม่ใช่แค่วิ่งจ็อกกิ้งแยกซ้อมนะครับ แต่นี่คือการกลับมาแบบเต็มสูบ เรื่องนี้มีความสำคัญอย่างไร และดีแลปจะสามารถสยบเสียงวิจารณ์ได้ทันทีเลยหรือไม่ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนี้ไปพร้อมกันครับ ย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เชลซีถือเป็นหนึ่งในทีมที่ขยับตัวในตลาดซื้อขายได้อย่างน่าสนใจที่สุดทีมหนึ่งครับ เราเห็นผู้เล่นหน้าใหม่ตบเท้าเข้าสู่ทีมมากมาย เพื่อหวังจะยกระดับทีมให้กลับไปอยู่ในจุดที่ควรจะเป็น แต่เหมือนโชคชะตาจะเล่นตลกครับ เพราะตารางการแข่งขันที่อัดแน่น ผนวกกับการฝึกซ้อมที่เข้มข้นทำให้ปัญหาเดิมๆอย่างอาการบาดเจ็บกลับมาหลอกหลอนทีมอีกครั้ง โดยเฉพาะในรายของเลียม ดีแลปกองหน้าดาวรุ่งที่เราตั้งความหวังไว้สูงมาก เขามีทั้งความเร็ว ความแข็งแกร่ง และสัญชาตญาณนักฆ่า แต่โชคร้ายที่อาการบาดเจ็บเรื้อรัง กลับกลายเป็นกำแพงสูงที่กั้นเขาไว้ ไม่ให้โชว์ฟอร์มเก่งออกมาได้เสียที จนเริ่มมีเสียงวิจารณ์จากกูรูและแฟนบอลบางกลุ่มว่า ดีลนี้จะคุ้มค่าหรือไม่ หรือเขาจะรับมือกับความกดดันในเสื้อเชลซีได้หรือเปล่า แต่ช้าก่อนครับ ล่าสุดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา บัญชีอินสตาแกรมส่วนตัวของดีแลปได้โพสต์ภาพที่ทำให้แฟนบอลใจชื้นขึ้นมาทันที เป็นภาพที่เจ้าตัวกำลังลงฝึกซ้อมในสนามซ้อมของสโมสร และจุดที่น่าสนใจที่สุดที่ผมอยากให้ทุกคนสังเกตคือ สภาพการฝึกซ้อมครับ จากภาพที่ปรากฏดูเหมือนว่าดีแลปไม่ได้ซ้อมแยกกับนักกายภาพอีกต่อไป แต่นี่คือการลงฝึกซ้อมแบบ group training หรือการซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมแบบเต็มรูปแบบ ซึ่งในทางฟุตบอลแล้ว นี่คือสัญญาณขั้นสุดท้าย ก่อนที่นักเตะจะได้รับไฟเขียวให้มีชื่อในวันแข่งครับ หากดีแลปสามารถรักษาสภาพร่างกาย และฝึกซ้อมต่อเนื่องได้ในวันพุธ พฤหัส และศุกร์นี้ มีโอกาสสูงมากครับว่าเอนโซ มาเรสกาจะใส่ชื่อเขาไว้ในรายชื่อตัวสำรองในเกมพบกับแอสตันวิลล่าวันเสาร์นี้ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ การได้เขากลับมาในช่วงที่ทีมต้องการจุดเปลี่ยนในแดนหน้าแบบนี้ ถือเป็นอาวุธลับที่มาได้ถูกเวลาจริง ๆ ครับ เกมวันเสาร์นี้กับแอสตันวิลล่าไม่ใช่เกมลีกธรรมดาครับ แต่มันคือบทพิสูจน์ของทั้งทีมและตัวดีแลปเองด้วย วิลล่าภายใต้การคุมทีมของอูไนเอเมรี่ไม่ใช่ทีมที่จะเคี้ยวได้ง่าย ๆ ครับ พวกเขาแข็งแกร่งและมีระเบียบวินัยสูงมาก ดังนั้นเชลซีต้องการใครสักคนที่มีความกระหาย และดีแลปคือคำตอบนั้นครับ เขาจำเป็นต้องใช้โอกาสนี้ในการยกระดับตัวเองขึ้นมา เพื่อสยบทุกเสียงวิจารณ์ที่บอกว่าเขาดีไม่พอ หรือร่างกายเปราะบางเกินไป นี่คือช่วงเวลาตัดสินครับว่าเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักในยุคของมาเรสกาได้หรือไม่ ถ้าเขาสามารถลงมาเปลี่ยนเกม หรือมีส่วนร่วมกับประตูได้ในวันเสาร์นี้ด้วย ผมเชื่อว่าบรรยากาศในสแตมฟอร์ดบริดจ์จะลุกเป็นไฟแน่นอนครับ สุดท้ายนี้เราคงต้องรอลุ้นกันจนถึงวินาทีสุดท้ายครับว่า ชื่อของเลียมดีแลปจะปรากฏอยู่ในไลน์อัพหรือไม่ แต่เพียงแค่เห็นเขากลับมาลงซ้อมได้ก่อน ก็นับว่าเป็นข่าวดีที่สุดของเชลซีในสัปดาห์นี้แล้วครับ คุณเชื่อว่าการกลับมาของเลียมดีแลปในครั้งนี้ จะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ช่วยให้เชลซีสามารถคว้า สาม แต้มจากแอสตันวิลล่าได้หรือไม่ และอยากเห็นเขาลงสนามในฐานะตัวจริง หรือตัวสำรองมากกว่ากันครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับ ผมรออ่านอยู่ครับ
ถ้าคุณคิดว่าข่าวการย้ายทีมของเชลซีในช่วงที่ผ่านมาวุ่นวายแล้ว ขอบอกเลยว่า เรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าต่อจากนี้ คือมหากาพย์ความขัดแย้งที่อาจถึงขั้นมองหน้ากันไม่ติด ระหว่างสโมสรและดาวยิงรายหนึ่ง ล่าสุดมีรายงานยืนยันครับว่า อนาคตของนิโคลัส แจ็คสันในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ได้มาถึงจุดสิ้นสุดลงอย่างถาวรแล้ว และในปี สองพันยี่สิบหก ที่จะถึงนี้ มี ห้า สโมสรยักษ์ใหญ่ เตรียมเปิดศึกชิงตัวเขาทันที เรื่องราวความบาดหมางนี้มีที่มาอย่างไร และทำไมเขาถึงไม่ยอมกลับไปเหยียบเชลซีอีกต่อไป วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกประเด็นกันครับ ย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาครับ เชลซีต้องเจอกับมรสุมครั้งใหญ่ในตลาดซื้อขายนักเตะ เมื่อกองหน้าตัวใหม่ที่พวกเขาฝากความหวังไว้อย่างเลียมดีแลปดันโชคร้ายได้รับบาดเจ็บหนักในช่วงท้ายตลาดพอดี อาการบาดเจ็บครั้งนั้นรุนแรงจนต้องพักยาว สถานการณ์ตอนนั้นบีบให้บอร์ดบริหารเชลซีต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเร่งด่วน พวกเขาต้องการตัวตายตัวแทน และสายตาทุกคู่ก็หันไปมองที่นิโคลัส แจ็คสัน ซึ่งในขณะนั้นกำลังเตรียมเอกสารย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกในสัญญายืมตัว และตัวนักเตะเองก็เดินทางไปถึงเยอรมนีเรียบร้อยแล้วด้วยครับ แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเชลซีพยายามจะยกเลิกดีลข้ามฟาก และเรียกตัวแจ็คสันกลับมาช่วยทีมในนาทีสุดท้าย แต่คำตอบที่พวกเขาได้รับกลับเป็นการปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงครับ แหล่งข่าวระบุว่า นิโคลัส แจ็คสันยืนยันเสียงแข็งว่า เขาจะไม่กลับไปที่ลอนดอนเด็ดขาด เขาต้องการย้ายทีมและก้าวต่อไปในเส้นทางใหม่เท่านั้น ท่าทีนี้สร้างความไม่พอใจให้กับบอร์ดบริหารเชลซีอย่างรุนแรง จนสุดท้าย สโมสรต้องแก้ปัญหาแบบจำใจ ด้วยการไปดึงตัวมาร์กกิลกลับจากการยืมตัวที่ซันเดอร์แลนด์แทน ความสัมพันธ์ระหว่างนิโคลัส แจ็คสันและเชลซีจึงพังทลายลงในพริบตา และชัดเจนว่าไม่มีใครต้องการให้เขากลับมาอีกต่อไปแล้วครับ และล่าสุดเว็บไซต์ Caught Offside รายงานว่า แจ็คสันจะไม่ย้ายไปเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกแบบถาวรเมื่อสัญญายืมตัวสิ้นสุดลงในฤดูหน้านี้ นั่นหมายความว่าเขาจะกลับสู่ตลาดนักเตะอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบหก ครับ และเชื่อไหมครับว่า ถึงแม้จะมีดราม่ากับต้นสังกัดเก่า แต่ความเนื้อหอมของเขายังพุ่งกระฉูด ตอนนี้มีอย่างน้อย ห้า ทีมใหญ่ที่จ้องตาเป็นมัน ทีมแรกคือสาลิกาดง นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ที่พร้อมทุ่มเงินล่าตัวไปเสริมแกร่ง ตามมาด้วยสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่า และทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน ที่อยากได้กองหน้าสไตล์นี้ไปผลิตสกอร์ในพรีเมียร์ลีก นอกจากนี้ยังมีข้อเสนอจากต่างแดนที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ทั้งแอตเลติโกมาดริดยอดทีมจากสเปน และนาโปลียักษ์ใหญ่จากอิตาลี ที่กำลังจับตาดูสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดครับ จากดาวยิงที่เป็นความหวัง สู่คนแปลกหน้าที่ไม่เผาผีกัน เส้นทางของนิโคลัส แจ็คสันกับเชลซี จบลงด้วยความขมขื่น แต่มันกำลังจะเริ่มต้นใหม่อย่างตื่นเต้นในปี สองพันยี่สิบหก นี้ครับ เพื่อนๆคิดว่าสถานีต่อไปที่เหมาะสมที่สุดสำหรับกองหน้าชาวเซเนกัลรายนี้คือที่ไหน คุณคิดว่าการที่แจ็คสันตัดสินใจหักหน้าเชลซี เพื่อยืนยันการย้ายทีมในวันนั้น เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเพื่ออนาคตของตัวเอง หรือเป็นการทำลายความเป็นมืออาชีพที่เขาต้องเสียใจในภายหลัง คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยครับ
ตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวกำลังจะเดือดอีกครั้งครับ เมื่อยักษ์ใหญ่แห่งลอนดอนอย่างเชลซีกำลังตกเป็นข่าวว่าพร้อมจะปาดหน้าคู่แข่งร่วมลีก เพื่อคว้าตัวดาวยิงมหัศจรรย์ชาวบราซิเลียน ที่กำลังฟอร์มร้อนแรงที่สุดในเวลานี้ เขาคือคนที่ทำไปแล้วถึง ยี่สิบ ประตูในฤดูกาลเดียว และชื่อของเขากำลังถูกพูดถึงไปทั่วภาคพื้นยุโรป ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงวิตอร์โรเก้ อดีตดาวรุ่งบาร์เซโลนาที่ตอนนี้กำลังกลับมาแจ้งเกิดใหม่อย่างเต็มตัว วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าทำไมกองหน้าที่เคยล้มเหลวในสเปน ถึงกลับมาเป็นที่ต้องการของทีมระดับท็อปอีกครั้ง และดีลนี้มีโอกาสเกิดขึ้นจริงแค่ไหน ไปติดตามกันครับ หากย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบสาม วิตอร์โรเก้ในวัยเพียง สิบแปด ปี ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่เก่งที่สุดของบราซิล จนบาร์เซโลนาต้องรีบคว้าตัวไปร่วมทีม ด้วยความหวังว่าจะให้เขาเป็นตัวตายตัวแทนของโรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ แต่ฟุตบอลยุโรปไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดครับ โรเก้ได้โอกาสลงสนามให้ทีมยักษ์ใหญ่แห่งแคว้นกาตาลันไปเพียง สิบหก นัด และยิงได้แค่ สอง ประตูเท่านั้น ก่อนจะถูกส่งต่อให้เรอัลเบติสยืมใช้งาน ซึ่งที่นั่นเขาก็ยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอ โดยทำไปได้เพียง เจ็ด ประตูจาก สามสิบสาม นัด สถานการณ์ในตอนนั้นดูเหมือนว่าอนาคตของเขากับฟุตบอลยุโรปจะมืดมน บาร์เซโลนาตัดสินใจปล่อยตัวเขาออกจากทีม และนั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เขาตัดสินใจกลับไปเริ่มต้นใหม่ที่พาลไมรัส สโมสรยักษ์ใหญ่ในบ้านเกิดครับ การกลับไปบราซิลครั้งนี้เหมือนเป็นการปลดล็อกครับ โรเก้ในวัย ยี่สิบ ปี กลับมาเล่นด้วยความมั่นใจที่เต็มเปี่ยม ในฤดูกาลนี้เขากลายเป็นเครื่องจักรสังหารประตูของพาลไมรัสอย่างแท้จริง ด้วยสถิติการลงสนาม ห้าสิบหก นัด ถล่มประตูไปถึง ยี่สิบ ประตู ไม่ใช่แค่เรื่องการทำประตูนะครับ แต่ความเร็ว การหาพื้นที่ และความแข็งแกร่งทางร่างกายของเขาพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด จนตอนนี้เขากลับไปมีชื่อติดทีมชาติบราซิลชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้วยฟอร์มระดับปีศาจแบบนี้ทำให้แมวมองจากยุโรปต้องขยี้ตา และกลับมาเช็คฟอร์มของเขาอีกครั้ง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเชลซีที่กำลังมองหาจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายในแนวรุกนั่นเองครับ ล่าสุดมีรายงานจาก Sky Sports Switzerland ระบุว่าเชลซีกำลังพยายามอย่างหนัก เพื่อคว้าตัววิตอร์โรเก้ในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้เลย โดยมีข้อมูลเสริมว่าทีมสิงห์บลูส์กำลังนำหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการแย่งชิงลายเซ็นของดาวยิงรายนี้ อย่างไรก็ตาม มีจุดที่น่าสนใจครับ ในรายงานบางกระแสมีการระบุตำแหน่งของเขาคลาดเคลื่อนไปบ้าง แต่ในความเป็นจริง เรารู้ดีว่าโรเก้คือกองหน้าตัวเป้าขนานแท้ที่เชลซีโหยหา แต่คำถามที่ตามมาคือ ดีลนี้จะเป็นไปได้จริงหรือ ในเมื่อเชลซีเองก็เพิ่งเสริมทัพไปมากมาย และโรเก้เองก็เพิ่งจะกลับไปตั้งหลักที่บราซิลได้ไม่นาน การจะย้ายกลับมาเผชิญความกดดันในพรีเมียร์ลีกทันทีในเดือนมกราคม อาจจะเป็นเรื่องที่เร็วเกินไปหรือไม่ แน่นอนครับว่า ชื่อของวิตอร์โรเก้จะกลายเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคนหนึ่งในตลาดหน้าหนาวนี้ ไม่ว่าดีลกับเชลซีจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ แต่สิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วคือ พรสวรรค์ของเด็กคนนี้ไม่เคยหายไปไหนครับ เพียงแค่เขาต้องการพื้นที่ที่เหมาะสมในการฉายแสงเท่านั้น
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของวิตอร์โรเก้กับโอกาสที่เขาจะกลับมาพิสูจน์ตัวเองในยุโรปอีกครั้งครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าเด็กคนนี้คือจิ๊กซอว์ที่ใช่สำหรับแนวรุกของเชลซีในตอนนี้จริง ๆ หรือเปล่า หรือเขาควรจะเก็บประสบการณ์ที่บราซิลต่อไปอีกสักพัก เพื่อความพร้อมที่มากกว่านี้ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมรออ่านและพร้อมแลกเปลี่ยนทัศนะกับทุกคนอยู่ครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์เจาะลึกประเด็นฟุตบอลแบบนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และกดแชร์ส่งต่อคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆชาวคอลูกหนังคนอื่น ได้ร่วมพูดคุยกันด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุด ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ฝากกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดบทวิเคราะห์ข่าวสารฟุตบอลสดใหม่แบบนี้ทุกวัน พิเศษสุดๆสำหรับแฟนพันธุ์แท้ ตอนนี้ช่องของเราเปิดระบบ Membership หรือการสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงคุณกดปุ่มสมัครหรือ Join เพื่อสนับสนุนช่องของเราโดยตรง คุณจะได้รับสิทธิพิเศษมากมาย ทั้งตราสัญลักษณ์สมาชิกสุดเท่ อีโมจิพิเศษสำหรับใช้ในคอมเมนต์ และคอนเทนต์ Exclusive ที่เราจัดทำขึ้นเพื่อชาวสมาชิกโดยเฉพาะ ขอบคุณทุกการรับชมและการสนับสนุนจากใจจริงครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ